ในการปรับ การถ่ายเอกสารนะครับ หรือ Copy นะครับ ให้เป็น ขาวดำนะครับ เบื้องต้นเครื่องตัวนี้จะเป็น default เครื่องจะเป็นถ่ายเอกสารเป็นสีนะครับ เวลา setting ก็กดให้มันอยู่หน้านี้ กดเครื่องให้อยู่หน้านี้นะครับ แล้วกดโอเค และสังเกตนะครับ มาที่หมวดของ Copy Setting นะครับ ดูง่ายๆครับ ตอนนี้คือเข้าไปที่หมวด Color นะครับ อ่า มันจะขึ้นอยู่ที่ Color นะครับ แต่ด้านอื่นเราสามารถปรับได้นะครับ ตามความต้องการในการที่จะถ่ายเอกสาร แต่แต่เรามาเลือกตรงตัวนี้นะครับ ถ้าจะถ่ายเป็นขาวดำ กดโอเค มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเป็น mono หรือเป็น Color ถ้าเราเลือกเป็น mono แล้วกดโอเค อ่า สังเกตตรงนี้คือเป็น mono แล้วนะครับ เสร็จแล้ว กด back กลับไปให้อยู่หน้านี้นะครับ และเริ่มการถ่ายเอกสารได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วไม่มีการใช้งานนะครับ เครื่องจะกลับมาอยู่ในสภาวะปก ค่า default เดิมก็คือค่าถ่ายเอกสารสีนะครับ เบื้องต้นถ้าจะเช็คก็เข้าไปเช็คที่ กดปุ่มโอเคเราก็จะรู้แล้วครับว่าตอนนี้เครื่องอยู่ใน อ่า setting ว่า color หรือ mono นะครับ ในการถ่ายเอกสาร เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเอกสารให้ดู นะครับ หลังจากที่เราเซตเป็น Copy เป็นขาวดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายเอกสาร อันนี้นะครับเป็น สีนะครับ พอเซตเสร็จ เราจะถ่ายเอกสาร กดได้เลย นะครับเอกสารก็จะเป็นขาวดำนะครับ อันนี้ต้นฉบับ โอเค เบื้องต้นมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ